ครับก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ทางช่อง P.PRAROP Channel นะครับ Learning Station ช่องแห่งการเรียนรู้ช่องแห่งการแบ่งปันนะครับ ซึ่งในแต่ละวันก็จะมีการ สลับสับเปลี่ยนนะครับ หมุนเวียนกันไป เอาเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุก็รับราชการนะครับ หรือว่าสอบในตำแหน่งต่างๆ ในส่วนราชการต่างๆ มาพูดคุยกันนะครับ บางวันก็จะเป็น แนวข้อสอบนะครับที่ใช้สำหรับการสอบตำแหน่งต่างๆนะครับ หรือว่าบางทีนะครับก็จะเป็นเรื่องความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองท้องที่การปกครองท้องถิ่นต่างๆมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วแต่ว่า ถ้าเกิดมีใครสอบถามมานะครับ อยากรู้เรื่องของอะไรนะครับ ผมก็จะเอาเรื่องนั้นมาพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในเรื่องของการสอบนะครับ ที่คิดว่าหลายท่านนะครับ ก็กำลังเฝ้ารอกันอยู่ หลายท่านให้ความสนใจกันอยู่นะครับ เพราะว่าเคยมีคนที่แอดไลน์มาหาผมนะครับ แล้วก็มาสอบถามก็สอบกันเยอะนะครับอันนั้นก็จะเป็นการสอบในส่วนของภูมิภาคนะครับ ก็คือการสอบอสนะครับ หรือว่าสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนั่นเองนะครับ ล่าสุดนะครับก็มีในส่วนของการเปิดรับสมัครในส่วนกลางนะครับ ก็คือเป็น กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ หรือว่าบกอสนะครับ ก็เป็น ส่วนกลางนะครับของอสนะครับ ก็เปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปนะครับ เพื่อ บรรจุเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับ การไปบรรจุในกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน หรือบกอสเนี่ย ก็จะบรรจุใน 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือสังกัดกองร้อยบังคับการและบริการนะครับบกบรนะครับที่ 1 ก็คืออยู่ในกรมนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่1นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นกองร้อย ปฏิบัติการพิเศษที่3นะครับกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ ก็ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับพงศิรินะครับ ก็ ไปช่วยกันกับในส่วนของ ทีมงานนะครับปลัดอำเภอทีมงานเจ้าพนักงานปกครองนะครับ ที่ไป ปราบปรามนะครับในส่วนของบ่อนในส่วนของสถานบริการอะไรต่างๆนะครับที่เรา คงจะเคยเห็นนะครับตามภาพข่าวตามคลิปข่าวต่างๆนะครับว่าในส่วนของ กรมการปกครองเนี่ยนะครับ ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเหล่านี้นะครับโดยกำลังสำคัญก็คือ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่จะไป จับในส่วนของตรวจค้นในส่วนของไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือว่าในส่วนของสถานบริการต่างๆก็แล้วแต่นะครับมันต้องใช้กำลังเยอะนะครับ อยู่ดีๆไปปิดล้อมผับขึ้นมาเนี่ย นักเที่ยวนะครับเป็นพันคนนะครับ ยังมีกาดบ้างยังมีอะไรบ้างนะครับ เอากำลังไปเพียงแค่ 4-5 คนเอาไม่อยู่นะครับเอาไม่อยู่แล้วก็มันอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาก็ได้เรื่องของมวลชนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นนะครับ คราวนี้นะครับกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนจึงเปิดรับสมัครนะครับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเยอะเลยนะครับเยอะก็คือเปิดรับ ทั้งหมดนะครับก็จะรวมแล้ว45คนนะครับที่จะ สั่งบรรจุในรอบแรกนะครับอาจจะขึ้นบัญชีแล้วก็อาจจะได้รับการเรียกไปบรรจุใหม่ในภายหลังแต่ว่ารอบแรกนะ จะบรรจุด้วยกันทั้งหมด45นายนะครับ45นายก็จะไปอยู่ในส่วนของ กองร้อยบังคับการและบริการนะครับหรือว่าร้อยบกบร1เนี่ยนะครับจำนวน25คนนะครับ25คน แล้วก็ในส่วนของกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่1นะครับ จำนวน10คนในส่วนของกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่2ที่3นะครับอีก10คน ก็รวมแล้วบรรจุรอบแรกนะครับ45คน นะครับการรับสมัครนะครับการรับสมัครเมื่อไหร่นะครับการรับสมัครก็จะเปิดรับสมัครกันในเดือนหน้าแล้วนะครับในเดือนหน้าก็คือเดือนกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยนะครับ นะครับการรับสมัครก็จะรับสมัครตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่5กรกฎาคม 2567 นะครับระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ สถานที่รับสมัครก็คือที่กองกำลังพลกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ ถนนพหลโยธินแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปสมัครกันได้นะครับ บุรินทร์นวลพงศ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับก็สำหรับท่านที่รับชมอยู่นะครับถ้าเกิดเห็นว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าเพื่อนฝูงต่างๆนะครับที่กำลังจะสมัครสอบกันอยู่นะครับ ก็ แชร์กันไปได้นะครับ คนที่กำลังหางานกันอยู่นะครับ เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนก็ดีนะครับ เพราะว่า หลายคนนะครับที่เป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอยู่แล้ว แล้วมีวุฒิ ในตอนนั้นหรือมีวุฒิในภายหลังก็แล้วแต่นะครับ มันจะ มีการเข้าไปแล้วเขาเกิดความฮึกเหิมขึ้นมาเขาเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมานะครับเขาไปสอบเป็นปลัดอำเภอ ต่อได้นะครับ มีหลายคนเลยนะครับที่ผมรู้จักนะครับ จากเดิมที่ว่าเคยเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับ แล้วก็ต่อมาภายหลังก็ไปเป็นปลัดอำเภอ ไปเป็นนิติกรไปเป็นอะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ย มันก็เข้าไปแล้วนอกจากได้เรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของอะไรต่างๆแล้วนะครับ ก็ยังได้แรงบันดาลใจในการ ที่จะไป สมัคร ในตำแหน่งอื่นๆ ในการพัฒนาอื่นๆขึ้นมาอีกนะครับ บุรินทร์นวลพงศ์นะครับ ถามว่าแนวข้อสอบ 2567 ออกข้อสอบ 2566 ไหมครับ ผมงงนะครับ ยังสงสัยกับคำถามนะครับ แนวข้อสอบ 2567 ออกข้อสอบ 2566 ถ้าเกิดว่าเป็นแนวข้อสอบ 2566 จะไปออกข้อสอบ 2567 อะไรประมาณนี้หรือว่า อธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าพิมพ์มาว่าแนวข้อสอบ 2566 ออกข้อสอบ 25 เอ้ยแนวข้อสอบ 2567 ออกข้อสอบ 2566 ไหมครับ มันฟังแล้วงงจริงๆนะครับ อ่านแล้วงงจริงๆ ก็ ถ้ายังอยู่นะครับยังอยู่ก็อธิบายมาเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ เผื่อว่าใครที่สนใจนะครับ เผื่อว่าใครที่สนใจนะครับ ก็ บอกเล่าถึงเรื่องของคุณสมบัติ กันอีกนิดหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของคนที่จะสมัครนะครับก็คือ มีสัญชาติไทยนะครับหนึ่งก็คือมีสัญชาติไทย สองนะครับ รับเฉพาะเพศชายนะครับในส่วนของบกสนะครับ แต่ว่า ในส่วนของภูมิภาคนะครับตามจังหวัดต่างๆนะครับ ก็จะมี บางครั้งนะครับก็จะเปิดรับผู้หญิงบ้างนะครับ ในส่วนกลางก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับก็รับเฉพาะผู้ชายนะครับ มีพื้นความรู้นะครับไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับนะครับ หรือที่กระทรวงศึกษาธิการเทียบนะครับ ไม่ต่ำกว่าการศึกษาภาคบังคับนะครับ แล้วก็มีอายุนะครับตั้งแต่ 17 ปีบริบูรณ์นะครับ มีอายุตั้งแต่ 17 ปีบริบูรณ์ แต่ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์นะครับ มีร่างกายสมบูรณ์ แล้วก็สมควรแก่การเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน นะครับ ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถนะครับ ไม่เป็นทหารหรือตำรวจ อันนี้ก็ว่าไปตามพรบนะครับ มีความประพฤติเรียบร้อย เป็นผู้มีความ เลื่อมใสในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับตามรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือนะครับ ไม่เป็นผู้มีพฤติการนั้นเป็นที่รังเกียจนะครับ เช่นเป็นคนเสเพลอันธพาลนะครับ หรือเป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษนะครับ หรือเป็นผู้มีสันดานเป็นผู้ร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนที่เขาจะ สมัครกันนะครับบางทีก็อาจจะมีการตรวจเรื่องของสารเสพติดอะไรนะครับ ก็จะต้องไม่ เป็นผู้ติดยาเสพติดอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของ หลักฐานแสดง เรื่องของการตรวจสุขภาพนะครับ เรื่องของการตรวจสุขภาพอะไรมาด้วยนะครับ ก็ ลองดูนะครับ ใครที่สนใจนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ก็สามารถสมัครกันได้นะครับ ไป สมัครที่กองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนนะครับ ทีนี้ บุรินทร์นะครับ อาจารย์ครับตามานส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค ต่างกันไหมครับ ก็ ต่างกันนะครับ ต่างกันนะครับ บริบทมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ถามเนี่ยไม่ทราบว่าถามตำแหน่งไหนนะครับ พงศิรินะครับ ถามตำแหน่งอสหรือตำแหน่งปลัดหรือตำแหน่ง อะไรนะครับ แต่ว่าพูดกว้างๆก็แล้วกันว่ามันก็ต่างกันนะครับ เพราะว่าบริบทของพื้นที่ อะไรมันก็ต่างกันนะครับ แล้วก็เนื้อของงานมันก็แตกต่างกันด้วยนะครับ ข้อสอบตามคลิปที่ทำไว้ไหมครับ พอดีผมผ่านเทสร่างกายแล้วครับ รอสอบวันที่ 29 นี้อ๋อก็สอบใน คลิปของผมนะครับ ก็ยัง ใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังใช้ได้ตามนั้นอยู่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ใครสนใจที่จะสมัครก็ คอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าหาไฟล์หาประกาศรับสมัครอะไรไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ก็แล้วกันนะครับ มีถามมาเรื่องสวัสดิการอสมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ คืนนี้ดึกแล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องสวัสดิการเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมา คุยกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นคืนพรุ่งนี้เอาเรื่องของสวัสดิการนะครับของอสมาพูดคุยกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ท่านที่รับชมรับฟังกันอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในห้องติวสดนะครับ ก็เลยคิดว่าจะทำคลิปสั้นๆ ก็เลยไม่เปิดแอร์นะครับ พอเริ่มนานขึ้นอากาศมันจะยิ่งร้อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ เวลาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องของ สวัสดิการของอสอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหลังก็มาคุยเรื่องของ การสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สอบหรือวิธีการสอบอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปหลังอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ